ดีใจหลาย ดีใจแฮงฝนตก พาพี่น้องมาฟังเสียงกบเสียงเขียด หลังจากฝนตกเนาะ เพิ่นไถนาแล้ว เพิ่นหว่านข้าวแล้วมันโลด ฮ้องว่าซั่นเมื่อคืน สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีวันอังคารเนาะ ฝนตกรินเนาะ ตอนนี้เนาะ กะตกแฮงๆ เมื่อคืนนี่เนาะ มาส่องเบิ่งโลด บ่มีเงินอันฝากธนาคารคือเขาแหละ มีอันนี้แหละฝากธนาคารไว้นะ 5 โลได้อยู่นี่นะ 5 กิโลเนาะ มักหอยโข่ง มักหอยปากกว้างบ้านเฮาอะเนาะ ฝนตกเพิ่นก็เลยไต่ออกว่าซั่น คือสิไปวางไข่ละ สิเอาเพิ่นไปลงหนองสระไว้ก่อน หาที่ให้เพิ่นวางไข่ก่อน เอาขี้ดินฝังไว้เลยได้นี่ ฝนตกแฮงเมื่อคืนเนาะ พากันออกมา ไต่ออกนะ แม่นไผอันเซียนหอยคือสิเบิ่งออกอยู่ดอกเนาะ มักหอยอันปากกว้าง มักหอยโข่งบ้านเฮา ไข่ได้นี่ โตไข่ได้นี่เนาะ เต็มท้อง พร้อมสิออกลูกแล้วโตนี้นะ สิเอาเพิ่นไปวางไข่อยู่หนองสระก่อน ผู้เฮ็ดคลิปกะถ่ายผู้เดียวเนาะ เฮ็ดผู้เดียว บ่ทันได้เห็นหน้าเห็นหนวดเด้อพี่น้อง เบิ่งหยังกะใช้วิญญาณเด้อ เพราะว่าเกษตรกรผู้นี้กะยังบ่ลงโต อุกอังกับเจ้าของอยู่คือกัน <laughs> ว่าโตเหลืองๆ คือสิแม่นอยากไข่แฮงเนาะ เพิ่นอยากคลอดแล้ว เอาเพิ่นไปทำคลอดก่อน ผสมผสานกับหนองสระเลี้ยงปลาพุ้นละ บางสิขุดเพิ่นออกก่อน เบิ่งเพิ่นไต่ออก ฝังไว้ตั้งแต่ยามแล้ง ซื้อเพิ่นมาทีแรกอะโลละ 80 ซื้อต่อมาต่อมา ขายไปฮอดกรุงเทพฯ เพิ่นก็เลยขายกิโลละ 120 เพิ่นว่า ฟ้าวผสมพันธุ์ก่อนนะ คือสิรวยไปเมื่อหน้าอยู่ดอก <laughs> หวังว่า <laughs> ซอนแฮง บักหอยโข่ง บักหอยปากกว้างบ้านเฮาเนาะ ฝนตก อันนี้หยัง มะเขือ ปลูกมะเขือกิน มะเขือ มะเขือ มะเขือเทศ มะเขือเทศเนาะ คนไทยเอิ้นเนาะ แต่ข้อยสิเอิ้นมะเขือเครือแล้วล่ะ เป็นเครือคัก ฝนตกเนาะ มื้อนี้ฝนตกแฮง มันก็ชุ่มชื้น โอ้ เป็นเครือคัก สิเลื้อยไปฮอดยอดมะฮุ่งพุ้นละ ไปอยู่นำกันพุ้นแหละ <laughs> มีมะเขือเครือ มีมะเผ็ดเครือ พริก เพิ่นว่า โอ้ เป็นเครือ จนสิสุดปลายไม้ไผ่แล้วล่ะ ต้นดอกจำปีค่ะ เพิ่นอันกำลังออกดอกเนาะ หอมนะ ยามกลางคืน โอ้ ดอกจำปีออกดอก กำลังเป็นตูม สำพอหอมหยัง หอมหยัง ดอกจำปีนี่เองเนาะ มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ จำปี ต้นหอมๆ เป็นดอกแล้ว ภูมิใจ ภูมิใจ เพิ่นนั่นฝนตกใส่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้น้ำฝน แก้วมังกรอันสีม่วงกำลังออกดอกก็มี โอ้ มะพร้าวอันก้านนั้นพอดีหักเนาะ ลมแฮง สิได้เอาไปอัน ให้มักขี้หอยวางไข่แล้ว เฮาก็ตัดอันก้านมะพร้าวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ความคิดเจ้าของว่าสิเอามาให้อันหอยเกาะแล้วก็ไข่ใส่นี่เนาะ ได้สองคุ ยังอีกอยู่ดอก มันอยู่ในขี้ดิน เพิ่นกำลังอยากวางไข่ สิเอาลงหนองสระนี่แหละ ตามความคิดของเจ้าของ ให้เพิ่นวางไข่ใส่มักขี้หอยโข่งว่าซั่น ต้น สำรวจเบิ่งหลังจากฝนตก ต้นผักหวานกับลำไยอยู่ในต้นเดียวกันเนาะ หลุมเพิ่นนั่นมีพี่เลี้ยง ผักสะระแหน่ที่ปลูกไว้กะกำลังงาม ฝนตกใส่ ผักติ้ว สะระแหน่ เอ้า ปล่อยมักขี้หอยซะก่อน สิปล่อยหอยแล้วเด้อพี่น้อง หอยโข่ง หอยโข่ง เพิ่นกำลังอยากวางไข่เนาะ ไปฝังไว้ ฝากธนาคารไว้ ไต่ออกมายังเหลืออยู่ ฝังไว้ยังเหลืออยู่ ให้เพิ่นนั่นไต่ออกมาเอง เฮาก็สิมาถ่าเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิไข่ใส่อันใบมะพร้าวอันนี้อยู่บ่ซั่นดอก ตามความคิดของเจ้าของ ฝนคือสิตกมาอีกอยู่ดอก จั่งถ่าเบิ่งว่าเพิ่นสิวางไข่ใส่อันนี้อยู่บ่ ใช้วิญญาณเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อย่าลอกเลียนแบบ ผู้เฮ็ดนี่ก็ยังบ่ลงโตอยู่ อุกอยู่คือกัน <laughs> โอ้ ไต่ออกเลย โอ้ เพิ่นอยากออกแฮงปานหยัง โอ้ สิปล่อยแล้วแหละ สิปล่อยแล้วแหละ เอ้า ไป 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 ไปวางไข่ให้ได้หลายๆ เด้อ จั่งถ่าเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ทั้งปลาทั้งหอยจูบหอยขมอยู่นี่ล่ะ ลองเบิ่งว่าผลสิออกมาแนวใด ปล่อยละ เพิ่นสิวางไข่ให้คืออันเดือน 4 เดือน 5 อยู่บ่ วิธีเลี้ยงอันหมากหอย ตามความคิดของเจ้าของ ก็เสร็จแล้วแหละชุดหนึ่งเนาะ ยังเหลืออีกชุดหนึ่ง ค่อยทำไป หมากหอยอันโขง หมากหอยปากกว้างอันแพงที่สุด เดี๋ยวนี้นะ ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด เหลืออีกชุดหนึ่ง แล้วเหลือชุดหนึ่งจ้า นี่นะจ๊ะ ไผมีบักหุ่งต้นแก่ต้นเฒ่า อย่าโค่นถิ่มเด้อค่ะเด้อ ตัดเคิ่งหนึ่งแล้วเอาไว้มันสิออกยอดใหม่ ออกหมากใหม่จั่งซี้ล่ะ จักปีแล้วแหละต้นนี้นะ กำลังสิออกดอกใหม่ ได้กินเรื่อยๆ หมากเบนไร้หนามเนาะ ยามมันสุกหวานหวานเด้อ ดกเลยค่ะ ปีนี้ก็ได้ดก ดก ปีกายนี่ก็ดก มีอยู่ต้นหนึ่ง บ้านเฮาเอิ้นหมากเบนเนาะ ภาษากลางจักหมากหยัง <laughs> ดกแฮงโห พาพี่น้องเลาะเบิ่งหลังฝนตก โอ้ สิได้ขายได้นี่ ดกแฮงต้นนี่ สำรวจเบิ่งสวนหลังฝนตก โอ้ย เพิ่นมีแฮงหลาย ต้นไม้ต้นตอกเนาะ หมากกูด หมากกูด ส้มโอ ต้นไม้ต้นตอกเพิ่นมีแฮง ปลากะดีดดองๆ เพิ่นได้น้ำเนาะ งามงามชุ่มชื้น มะกรูดมะนาวก็กำลังเป็นหน่วย กำลังสิได้กินพี่น้องเอ้ย พอใจ ນ້ຳຂຶ້ນໜ້ອຍໆໜຶ່ງ. ກະທ້ອນເດີນີ້ເດີ ໝາກຕອງບ້ານເຮົາ ດົກດົກ. ເຂົາຮຽກໝາກຕອງ ໝາກຕອງ ໝາກຕອງຫວານພີ່ນ້ອງເອີຍ ດົກແຮງ. ໝາກຕອງກຳລັງອັນນັ້ນ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງ ອັນນີ້ສຸກແລ້ວ ອັນນີ້ນະ ໝາກມ່ວງນີ້ນະ. ລົມມາເມື່ອຄືນນີ້ ລົ້ນວ່າຊັ້ນ. ຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ ນ້ຳເຕັມອັນອ່າງ. ດອກບົວກໍກຳລັງເປັນດອກ ຝົນຕົກໃສ່ເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳເຕັມອ່າງ. ດອກບົວກໍງາມ ສີຂາວສອງອ່າງ ສີຊົມພູສອງອ່າງ. ເນາະ ເກົ້າອີ້ລົ້ມລະນີ້ລະນະ ຝົນຕົກ. ລົມລື່ນ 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 ຊຸ່ມຊື່ນ. ສຳຫຼວດຄວາມຊຸ່ມຊື່ນ ຝົນຕົກ. ໂອ້ ດອກໄມ້ກໍງາມ. ໃຜນໍມາຈອບລອຍ <laughs> ນອກຫົວ <laughs> ຫັນມາເຊຮັລໂຫຼດູ. <laughs> ຫຼັງຈາກທຳງານແລ້ວເນາະ ເຊົາເມື່ອຍນະ ທ່ຽງບ່າຍລະ ປ້ອຍໝາກຂີ້ຫອຍແລ້ວ ສຳຫຼວດເບິ່ງສວນແລ້ວ ແລ້ວກະ ต้อยมะพร้าวมากินแล้วพี่น้องเอ้ย มะม่วงสุก มะพร้าวเจ้าของก็อยู่เฮือนนี่ล่ะ มะเผ็ด มะพร้าว มื้อนี้กินสองหน่วยพอ กินหลายหน่วยบ่ได้ ธาตุไฟสิเข้าแทรก มันสิดังเร็วคือเขานะ มันสิอยู่ยาก มันสิอุกเลยเนาะ มันสิเหาะได้ มันสิดังนะ <laughs> กินสองหน่วยพอ พอหอมปากหอมคอ เอ้า ส่ำนี้ก็ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บสุคนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า